S U N Reports by T U P.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวินเซนต์วันนี้นะคะ พี่ขอเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์แขกรับเชิญคนนี้ เขาอยู่สีอะไร
สีแดงครับผม
แล้วเขาบอกว่าคนเนี้ยหล่อบอกต่อด้วยที่สำคัญไม่ได้มีดีแค่หน้าตานะ
Wow!
อ๋อ ขนาดนั้นเลยเหรอครับอืมพูดอย่างนี้พี่อยู่บอกคงน่าจะหล่อจริงๆครับผม
ใช่ อย่ารอช้าเดี๋ยวพี่จะพาไปดู ไปเลยค่ะท่านผู้ชม
อ่าโอเคครับ ไปกันเลยครับ
และตอนนี้เราก็อยู่กับแขกสุดพิเศษที่เราบอกแล้วนะคะ นั่นก็คือ
ออร์แกนอนาวินงามสง่าครับ ประธานคณะรักชาติสีแดงครับ
พี่เป็นประธานสีแดงพี่คิดว่าพี่จัดอะไรเป็นทีเด็ดของสีนี้ครับ
อ๋อเป็นประธานแล้วที่เด็กก็ยังอยู่ที่ประธาน อยู่หน้าตาอันหล่อเหลาของออร์แกนนี่เอง
หล่อลงเบรเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เอาเอาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าโอเคครับงั้นมาที่ข้อสองนะครับ ข้อสองนะครับก็คือในตอนที่พี่เป็นประธานเนี่ยเรามาบริหารสีเนี่ยคิดว่าปัญหาไหนที่ใหญ่ที่สุดครับ
เงินครับ มีใครจะช่วยบริจาคไหมครับ ตอนนี้เงินสีแดงขาดแคลนครับ
การเงินมีปัญหาสุดที่นักศึกษามาหาพี่
อ๋อ อันนั้น อันนั้นอันนั้นไม่ใช่แล้วครับอันนั้นไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ แล้วเนี่ยการมาทำอย่างเงี้ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ ความรู้สึกเออรู้สึกยังไงบ้าง ตอนเนี้ย
อ๋อ
จะถึงกีฬาสีแล้ว
รู้สึกตื่นเต้น คือลุ้นๆว่าน้องอาจจะทำได้ออกมาดีหรือเปล่า แต่เชื่อว่าสีแดงดีที่สุดแล้ว
เราคิดว่างานทั้งหมดอะทั้งฉากพาเลสแตนเชียร์กีฬาจะออกมาดีแค่ไหน
โอ้ the best อะที่หนึ่งอะ
Yeah.
แน่นอน เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูวันจริง
มั่นใจให้ห้ามั่นหน้าให้สิบอะไรอย่างงี้
ร้อยเลย มันน่าให้ร้อย
แล้วมีอะไรจะฝากถึงนักเรียนชาวเตรียมพัฒน์ทุกๆคนเลยไหมคะ
ก็อย่าลืมติดตามเชียร์สแตนสีแดงด้วยนะครับ แล้วก็กีฬาทุกชนิดของสีแดงเลยครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
แหมพี่เขามันได้มีดีแค่หน้าตาจริงๆด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ พอหน้าตาที่ดีแล้วเนี่ยยังมีความสามารถที่ดีมากๆอีกด้วยค่ะ
ใช่ครับแล้วพี่เขาก็มาฝากโปรโมทนะครับกับผมนะครับว่าบริจาคให้สีแดงเขาด้วยครับตอนนี้ไม่มีตังค์
Wow!
อ๋อ คือวินเซนต์ได้หมดไงในนั้น
เออไม่ได้เลยสักบาทผมอยู่สีเขียว
จริงหรือเปล่า
ครับผม
เอากันแล้วค่ะ ว่าคลิปหน้าเราจะไปสัมภาษณ์ใครนั้น และสีอะไรใช่ไหม
ก็ใช่ครับอาจจะเป็นสีนู่นหรือสีนี้ก็ได้แต่ตอนนี้เราสัมภาษณ์ไปสองสีแล้วก็ในตอนนี้นะครับเวลาของเราก็หมดลงแล้วครับเราจะไปสัมภาษณ์สีอื่นกันต่อแล้วครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอตัวลงไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ว่าไงสายย่อเออนั่นแหละย่อลงไป นะ อ่ะ